มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า จำนวนนับที่มีค่ามากที่สุดที่หาร เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วเหลือเศษสามคือจำนวนใด จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารเนี่ย นั่นหมายความว่าเป็นการหาหอรอมอนั่นเองนะครับแต่เขาบอกว่า แล้วเหลือเศษสามด้วยนั่นก็คือหอรอมอเหลือเศษ วิธีการก็คือให้เราจำนวนเนี่ย ไปลบเศษก่อน แล้วค่อยหาหอรอมอนะครับ นั่นก็คือเอาเจ็ดสิบห้าเนี่ยลบด้วยสาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดลบด้วยสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลบด้วยสามนะครับ อันนี้ก็จะได้เจ็ดสิบสองอันนี้ได้หนึ่งร้อยแปดอันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเองนะครับทีนี้ เราก็หาหอรมอของจำนวนสามจำนวนนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ตั้งหารสั้นได้เลยครับ จำนวนที่สามารถหารทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัวนะครับ เอาสองมาก่อนเลยก็ได้ครับเป็นเลขคู่นะครับเอาสองมาเลยนะครับ สอง สามได้หกเศษหนึ่ง สอง หก สิบสองอันนี้ สอง ห้าเป็นสิบ สอง สี่เป็นแปด สอง หก สิบสอง สอง สามเป็นหกนะครับ อ่ะ อันนี้ใช้เลขสามได้ครับใช้เลขสามเลยครับ ชึบ สามสิบสองได้สามสิบหกนะครับ อันนี้สาม หนึ่งได้สามเหลือยี่สิบสี่ ต่อไปนะครับ สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสามนะครับ อ่ะ อันนี้เราสามารถใช้ ใช้สามได้อีกครับผมอ่ะ สาม สี่ สิบสอง สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ะหมดแล้วครับหารต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นหอรมอก็คือนี่ครับเอานี้มาคูณกันนะครับ ก็จะได้เป็น สองคูณสามคูณสามนะครับ สองคูณสามได้หก หกคูณสามได้สิบแปดเพราะฉะนั้นหอรมอก็คือสิบแปดนั่นเองนะครับผมดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับนี่ครับชึบชึบนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ